พร้อมครับ5ครับ4 3
โอเค one more again please One โอเคตะกี้ โอเคตะกี้ซอ
พร้อมครับ5ครับ4 3
สวัสดีครับสวัสดีครับเพลินจริงๆนะฮะโอ้โหเพลิน
ครับ
เมื่อกี้สะบัดไม่เห็นแล้วคะอุตส่าห์สะบัดตาม ใจเลย
ทางนู้นเพลินกว่าทั้งสี่คนด้วย
นี่รู้หรือเปล่าว่า colorful นี่รู้เรื่องของพวกปลาดุกฟู
ดูกับปลาดุกฟูเพลินมากนะที่รู้ปลาดุกมากที่
อย่าไปตามเขาสิ
ก็เรียกรับมุกรับมุก
ครับ
รับมุกหน่อยสิ
อืม
แต่ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีและขอต้อนรับน้องๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับ
ใช่ครับก็น้องๆจากราชภัฏเชียงรายนั่นบินตรงมาจากเชียงรายนะครับมาที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระราม2ห้องพระราม2ฮอพระราม2ฮอที่นี่นะฮะก็เครื่องจะส่งถึงดาดฟ้า เครื่องลงดาดฟ้า
อย่าเวอร์
กับน้องซิน
นี่พูดอะไรให้มันจริงหน่อยนะเนี่ยโมมากค่ะอย่าโมให้มากเราต้องยืนบนพื้นฐานความเป็นจริงค่ะ ดูของเข็มสิคะแจกจริงตัวจริงเสียงจริงค่ะ คุณตุ้ยเกียรติกมลAF3 ค่ะ
ไอ้ตุ้มทำอะไรอยู่บนบันได
อ๋อ ผมพยายามเดินขึ้นบันไดไปหาหัวใจของพี่เข็มไงครับ
ผมไปยืนตรงนู้นก็ได้
คิดนานนะมุกนี้ คิดนานแน่
เครียดไงเครียดแบบจะเล่นอะไรอีนี่
เป็นไงบ้างตุ้ยกับละครเรื่องใหม่
ครับก็เร็วๆนี้ครับลูกสาวกำนันครับ
เอาเหรอปิดกล้องยัง
ครับ ยังครับผมกำลังครับครับก็เฮฮาสนุกสนานกับพี่ๆนักแสดงต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นพี่โอพี่โนและอีกมากมายเลยครับ
ลูกสาวกำนัน
ครับผม
โอ้ทางช่อง3นะฮะ
ตุ้ยเล่นเป็นอะไรเล่นเป็นลูกสาวหรือเล่นเป็น
ในเรื่องนี้เริ่มจะรู้ตัวเองขึ้นมา จะบ้าเลยไงพี่ผมเล่นเป็นพระเอกครับ
แล้วนี่นะ
ลูกสาวกำนันเป็นน้ำฝนวัชรินทร์ครับ
อ๋อ นางเอกนะฮะ
แล้ววันนี้มีอะไรมาแจกคะ
ผมแน่นอนครับเป็นขนมตัวใหม่ล่าสุดที่ผมรับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ครับไม่ใช่สาวๆสี่คนนี้สี่คนนี้ของผมครับ
แหมก็แบบว่านะ นิดนึง
เป็นขนมตัวใหม่ครับ snack สไตล์เม็กซิกันกับ Dr.Taco ครับ
ถามคุณ